สวัสดีครับผมอย่างผม Ninety bomber คลิปนี้นะผมก็จิก ID เข้ามาเล่นอีกแล้ว <laughs> เจ้าของ ID <laughs> ว่ายังไง
สวัสดีครับท่านผู้เจริญอีกแล้ว
อีกแล้ว โอเค รถถังคันนี้นะผมก็คือรถถัง Chieftain Mark 10 โอเค Chieftain Mark 10 จะอยู่ตรงนี้วะนี่ โอเค Chieftain Mark 10 Battle Rate 9.0 แรง 6 นะครับ สัญชาติอังกฤษเป็นอาวุธหลักปืน 120 มิลลิเมตรออเดนสักอย่างนะพี่
ออเดนส์เหมือนเดิมแต่ว่านี้ตัว120ออเดนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
BLTK 11 กระสุนกดไปได้ 53 นัด First Stage เท่าไหร่วะ 19 First Stage 19 นัด Smoke Grenade 6 ลูก แล้วก็ปืน L37A1 บนหลังคา แล้วก็ L8A1 เป็นลูกแกน 6,000 นัด ซึ่งเอาตามตรงนะพี่ ไอ้นี่มัน F1 MAG จะชัดเลย
ปืนในนี้ของเล่นปืนกลเอาไปยิงเล่นเล่นทำอะไรไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้มัน smoke 12ลูกมั้ยเนี่ย
Smoke 12 ลูกพี่
เออ
แล้ว
ยิงทีละ6นั่นแหละ
ก็อัตราการหมุนป้อมปืนอะไรพวกนี้ก็ยังไม่สุดแล้วเพราะว่ายังอัพไม่หมด เนี่ยเห็นปะยังอัพไม่หมดเอาปัจจุบันแล้วกัน อัตราหมุนป้อมปืน 18.3 องศาต่อวิ มุมกด -10 มุมเงย 20 อัตราบรรจุกระสุน 8.7 วิ เป็น basic อัพเต็ม เกราะตัวถังด้านหน้าหนา 86 ด้านข้างด้านหลัง 37 ป้อมปืนด้านหน้า 250 ด้านข้าง 86 ด้านหลัง 45 พลรถ 4 นายก็จะมีผบ.พลปืนพลบรรจุพลขับ และผบ.คุมปืนหลักได้ ซึ่งดี น้ำหนัก 57.2 ตัน แรงเครื่อง 760 แรงม้า ครบรอบที่ 2,550 Max Speed 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย ใส่ใน <laughs> เลเซอร์ night vision แล้วก็กระสุนมีอยู่ 4 ตัว อันนี้เป็นกระสุน sabot APDS 10 เมตร0องศาเจาะ 320 30 องศา 278 60 องศา 164 ต่อมาเป็นลูก H มวลระเบิดภายใน โอ้ 4.1 กิโล <laughs> เยอะจังวะพี่ ลูก H นี่ลูก
นั่นแหละ
H มันระเบิดแรงจังอะ
อ๋อ แต่มันโดน nerf แล้วนะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอ
ใช่โดน nerf ประมาณหนึ่ง
โอ้
<coughs> ก็ลองเล่นดูก็ได้
อัตราการเจาะเกราะทุกระยะทุกองศาเจาะ 152 มิลลิเมตร แล้วก็เป็นกระสุน top กระสุน sabot เข็ม 10 เมตร0องศาเจาะ 410 30 องศา 318 60 องศา 192 แล้วก็เป็นกระสุน smoke ที่ไม่ได้ซื้อ โอเค เจ้าของ
ใช่
ID ครับไล่มาเลย
คันนี้ก็ ถ้าเป็นตามสไตล์เต้นคันนี้ก็ เหมือนเดิมอังกฤษก็ช้า ก็นั่งช้าคันนี้ เกาะก็เป็น composite ผสมกับเหล็กเดิมเป็น Chieftain 3 ก็แต่ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับ BR นี้ก็กลางๆไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีคือมันป้อมไม่มีกระสุนนะจะมีแค่หัวยิงแล้วมันไม่ระเบิด ฮะแล้วก็โลเพจอันแสนทุเรศแล้วข้อเสียมันอีกอย่างหนึ่ง แม่งดีทีเรา ลงนรก แล้วก็ปืนคันนี้ก็โอเคปืนคันนี้ก็โอเคมีกระสุนเข็มใช้ได้ มีก็มีประมาณนี้มีประมาณนี้
แต่ยังดีนะพี่
ก็อุปกรณ์
ค่าซ่อมมันถูกลง
ข้อซ่อมก็
ถูกลงมาหน่อย
คันนี้ ก็ไม่แย่มากก็ซ่อมพอได้พอทนเล่นได้ พอทนเล่นได้นะ
พอทนได้
พอทนเล่นได้
เออ โอเคครับผมเจอกัน gameplay ดีกว่า
ไม่ได้วะ ไหน
มัน smoke โปะไปแล้วอยู่ใน cap อยู่ใน cap อาร์ตี้หย่อนเลย
กูเพิ่งใช้ไปเลย เดี๋ยวเราอ้อมก่อนนู้นใจเย็น
โอ้ยมันเอาอะไรยิงผมเนี่ยลูกเคสอีเหรอ
ฮีทมั้ง
รถจีนรถจีนรถจีน
มีคันที่ไหน
ตายไส้เวน
สวยสวย
เหลืออีกคันหนึ่งในเอพี่
อู้เกือบตาย แป๊บนึงนะ เอ้า
อะไร
แม่งยิงไม่โดนแน่วะ OFCC โอเค
ตายไส้เวน
สวยสวยสวย ไปข้างหน้าเลยต้องยิงข้างหน้า
ผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละ
ยิงข้างหน้า
ผม
เดี๋ยวตาย
มันยิงแบงทะลุบ้านหลังนี้ไม่ได้ดิต้องอ้อมก่อน
โอ้โห อ๋อกูเห็นละ
แบงบ้านไม่ได้
นี่นะตรงนี้ เดี๋ยวซ่อมอ่ะเสร็จกูอ้าวเฮ้ยอะไรวะยิงไม่โดน what the fuck
คน ป้อมมันค้างละเอ๊ะปืนมันพังละเดี๋ยวผมเอาก่อน
เห็นละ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 
ตายไส้เวน
สวย นี่ทำไมลาย auto มันเลือกลายนี้มาให้วะเนี่ยมันไม่ได้เนียนเลย นะฮะ
นั่นเดี๋ยวพี่ เหม่อเขาว่า
โอ้ตัวนี้ตัวกากไอ้เงี้ย2 ปีอ่ะ มันต้องอะไรนะตัวโหดต้องนะโปอะไรอย่างอ่ะ ไอ้นายอ่ะ
อะไรพี่
อะไรยิงกูเนี่ย
เอาจะรู้ไหมล่ะเนี่ย
ไอ้นาย โอ้โหแม่งไอ้โดนไอ้สวีเดนยิงกันเนี่ย
อะไรพี่
กูไม่รอดแล้วถ้าดูทรงแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แม่งตุ๋ยตูดอ่ะไอ้ปืนM60กดไม่ลงน่ะ โอ้ยยังคนดูบาเลย อ๋อไม่ใช่กูโดนปูม่ายิงไอ้นายโดนปูม่ายิงช่วยหน่อย ปูม่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเจอคันนึง
คือกูยิงไม่ได้อะนายต้องช่วยกูละคือปืนมันกดไม่ลงอะ
<laughs> โอเคผมกำลังไป
เนี่ยเล่นแม่งนี่เหี้ย ไอ้เหี้ยมันกวนส้นตีนอะแม่งยิงเครื่องยนต์กูไม่อยู่เลยเนี่ย
เออกำลังไปเครื่องรถมันช้า
มียิงแท็กแม่งก่อนดีกว่ามันไส้
ตัดแม่มันขยับได้พี่
มันซิลิคอมยิงไม่เข้าเลย
ยิงแท็กมันอะยิงตีมันอะ
เออกูพยายามอยู่เนี่ย ไอ้นายกูจะไม่รอดละไฟไหม้แล้วเนี่ย
เออกำลังขึ้นไปรถมันอืด
เร็วไอ้นาย
เอ้ยป้อมมันค้างละป้อมมันค้างป้อมมันค้างละ
อ้าวคนยิงไม่แม่นเลยวะ เดี๋ยวกูยิงอยู่ยิงติดขับก่อน อ่ะติดขับขาดแล้ว ตอนเลยนายติดขับขาดแล้ว
คนขับมันตาย
เล่แม่ง มันไส้วะ
เอ้ยจบ เกือบแล้วพี่มังกร
ไอ้เหี้ย
<laughs> ซ่อมไป
ไอ้เกียร์มันเกียร์มัน
ซ่อมไป
เกียร์มันเกียร์มัน ข้างหน้าตัวนึงอะแตกแล้ว
เดี๋ยว
ระวังข้างหน้านะ
บนเนินมีคนบนเนินมีคน
ใช่ใช่ เฮ้ยแล้วตัวหนึ่งนายข้างหน้าเราไหนยังขับเพิ่งขับผ่านไปเลยทุ่งอะ
BMP
เออใช่ใช่ตัวนั้นแหละ มันยังอยู่นะแต่ไปไหนไม่รู้
BMP โอ้เทรด
ไม้รีบเดินนะ ตรงเขามีโอเค รถอะไรอะ
ไม่รู้
ตายที่เป็นรถพิฆาตเนี่ยตายเออนายตุยตูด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 ไอ้นายตูดตูดตูดแฟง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  นายยิงได้เลยนะนายถอยถอยหันกลับไปหันกลับไปยิงหันกลับไปยิง อยู่บนเนินอยู่บนเนินเห็นยัง
เรียบร้อย thank you
เก็บมันยัง
ได้แล้ว ACB ตายแล้ว
เออ นั่นแหละ กูโดนแทนมึงไงแต่มันโชคดีว่าเมื่อกี้นะมันไม่เห็นมึง ไอ้เหี้ยมันเห็นแต่กูไม่เห็นมึงไม่หา
ลัคกี้ไป
เทีย5 เอฟิกอยู่อะ ไอ้คันนึงยิง
มาเด้อ
โอ้โห สวยงามจริง
มาเด้อ
มาเดอร์ฮอกซะด้วยระวังฮอใช่เหรอวะ
ไม่จรวดบนภูเขา
มีตัวยิงมาซ้ายมือ
บนภูเขาบนภูเขา
เล่นน้อยค่อยนานแต่
ว้ายิงกูไม่เข้าตายซะ ไอเวน
อ้าว เออสวัสดี
ตายซะรถขนโชว์ ไอ้รถจรวดคันนั้นแหละพี่ตายแล้ว
เออโอ้ยนายคันนึงหันขวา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 ห
โอ้ย สติปัง 103
ันขวาก่อนหันขวา สัตว์เลย
6 คันโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ เจ้าของไอดีครับเชิญครับ
ต้องการอะไรเหรอครับ
มีแนะอะไรอีกไหม
อ๋อ เมื่อกี้ก็ลืมพูดไปว่าเออเนี่ยอย่างที่มันดีก็คือถอยเร็วถอยเร็วลืมพูดไป ค่อนข้างถอยเร็วลำคันนี้ แค่นั้นแหละที่เหลือก็พูดไปละต้นคลิป
โอ้ถอยเฉียบเลย
เรียบร้อย ใช่
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคันต่อไปก็ดังจะวนอยู่กับสหราชอาณาจักรอยู่เลยแหละ แต่ก็ไม่รู้คันไหน วนอยู่นี่แหละ เฮ้ยผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ท่านสมาชิก